ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สิบสอง เดินทางเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตง ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยว สร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่จังหวัดยะลาค่ะนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ให้การต้อนรับคณะเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สิบสอง ประกอบด้วย จังหวัดยะลาตรังพัทลุงสงขลาสตูลปัตตานีและจังหวัดนราธิวาสกว่า สามร้อย คน ที่เดินทางเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ก่อนที่จะได้ร่วมประชุมสัมมนาเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สิบสอง ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ที่โรงแรมแกรนด์มันดารินเบตง โดยคณะเหล่ากาชาดแต่ละจังหวัดค่ะ ต่างเดินทางถ่ายรูปเช็คอินตามจุดต่างๆ อาทิ สวนหมื่นบุปผา อุโมงค์ปิยมิตร บ่อน้ำพุร้อน ร้านอาหารบ่อปลานิลสายน้ำไหล สกายวอล์กทะเลหมอกไอยเวง ป้ายโอเคเบตง ตู้ไปรษณีย์เบตงที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลก และสตรีทอาร์ตเมืองเบตง ทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวอำเภอเบตง ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดยะลา ด้านการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวและบริการที่เน้นคุณค่า และความยั่งยืนเชื่อมโยงชุมชนกับท้องถิ่น สร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ อันจะส่งผลต่อการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีสู่จังหวัดยะลา และยกระดับเศรษฐกิจต่อไปค่ะด้านนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลากล่าวว่า จังหวัดยะลาเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสัมมนาเหล่ากาชาดจังหวัดภาค สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมแกรนด์มันดารินเบตง อำเภอเบตงจังหวัดยะลา และแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยมีคณะเหล่ากาชาดจังหวัดในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างกว่า สามร้อย คน เดินทางมาร่วมประชุมสัมมนาเพื่อเปิดโอกาสให้คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดในจังหวัดได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเพิ่มพูนทักษะในภารกิจงานของเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อการช่วยเหลือประชาชน รับทราบแนวทางและนโยบายของสภากาชาดไทย ในการวางแผนการปฏิบัติงานเชิงรุก ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์สภากาชาดไทย และสามารถนำมาสู่การปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัดได้อย่างถูกต้อง และยังเป็นการสร้างเครือข่าย ระหว่างคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดในภาค สิบสอง อีกด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช